สิบสอง พละกรณียวรรค หมวดว่าด้วยการทำงาน ที่พึงทำด้วยกำลัง หนึ่ง พลสูตร ว่าด้วยอุปมาด้วยกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การงานที่พึงทำด้วยกำลังทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดิน จึงทำได้ แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีล และเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ แปด เจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แหล พึงทราบความพิสดารสูตรที่บริบูรณ์ ตามพรรณนาในอังคาปยานข้างต้น ภิกษุทั้งหลาย การงานที่พึงทำด้วยกำลังทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดินจึงทำได้ แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาศัยศีลดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุอาศัยศีลดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันเป็นธรรม มีการกำจัดราคะ โทสะ และโมหะเป็นที่สุด แปด เจริญสัมมาสมาธิ อันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะ โทสะ และโมหะ เป็นที่สุด ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย การงานที่พึงทำด้วยกำลังทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดินจึงทำได้ แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด แปด เจริญสัมมาสมาธิอันหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย การงานที่พึงทำด้วยกำลังทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดินจึงทำได้ แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันน้อมไป สู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน แปด เจริญสัมมาสมาธิ อันน้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยศีล ดำรงอยู่ในศีลแล้ว เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แล พลสูตรที่หนึ่ง จบ จบ